เขินอะ เขินกล้อง
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง
สวัสดีค่ะ
item เด็ดเด็กหอไม่มีไม่ได้นะคะ ต้องมีค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าสู่รั้ววิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจจะได้ที่เรียนอยู่ไกลบ้านนะคะ ไม่สามารถไปเช้าเย็นกลับได้ค่ะ จึงจำเป็นต้องออกมาอาศัยอยู่หอพักสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตหอพักมากมาเอาใหม่เดี๋ยวว่าคุณ
นี่ว่าซะ
เอาเอา
ที่ไม่เคยใช้ชีวิต เอ่อ ในหอมาก่อนนะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมไปก็มีพวกเอ่อ
ของใช้
ของใช้
ประเภททำความสะอาดห้อง
ประเภท เอ่อค่ะ
เช่นไม้กวาดไม้ถูพื้นค่ะ
ถังน้ำ แล้วก็ผ้าขี้ริ้ว พรมเช็ดเท้า ถุงขยะค่ะ
ประมาณนี้
แล้วก็ น้ำยาขัดห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำอย่างนี้นะคะ
อุปกรณ์สำหรับรับประทานอาหารนะคะ ก็คือพวกแก้วน้ำช้อนส้อม หรือกระทะจานหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่แบบทำกับข้าวได้ง่ายพกพาได้ง่ายค่ะ ก็เป็นแบบอุปกรณ์การเรียนก็มีดินสอปากกาโคมไฟนะคะไม้บรรทัด
แล้วก็ของกระจอกกระแจกเล็ก
ของเล็กๆน้อยๆก็สบู่แปรงฟันยาสีฟันอย่าลืมนะคะ
ค่ะ แล้วก็พวกเครื่องนอนนะคะ หมอน หมอนนี่อย่าให้ขาดเลยนะคะ ปลอกหมอน
ๆใช่แล้ว
ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน เตรียมไปให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่ปิดตาค่ะ เผื่อว่าใครอาจจะนอนไม่หลับอย่างนี้นะคะ
หรือ
แล้วก็
จะมีอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นไฟฉายแบบใช้ตอนฉุกเฉินนะคะ กลัวไฟดับอะไรอย่างนี้ ก็ทิชชู่ โต๊ะญี่ปุ่น ปฏิทิน ขนมนมเนย มาม่านี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ต้องมีไว้ตลอดนะ
นมน้ำปลา ใช่ ก็คือขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดก็คือนี่จบ
จบเลยชีวิตนี้ไม่ได้กินข้าวนะ
แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านนะคะ เช่นยาแก้ปวดหัวยาแก้แพ้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าพวกเครื่องซักนะคะ ก็จะเป็นพวกผงซักฟอก กะละมัง ถังน้ำ แล้วก็ไม้แขวนผ้า ไม้หนีบผ้า แล้วก็พวกตะกร้าใส่ผ้า เตารีดอย่างนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ของพวกนี้จำเป็นมากเลยค่ะ
ก็คือและที่จำเป็นมากไปกว่านั้นก็คือเงินนั่นเองนะคะ
มันนี่ค่ะ
มันต้องมีตลอดใช่ไหม
ใช่ ใช่คือ
ค่ะ
ถ้าเราขาดนี่ก็คือจบเลยค่ะ
ชีวิตนี้
ชีวิตนี้
กินแกลบเลยค่ะ
ต้อง ไม่มีไม่ได้
ใช่ มันต้องมีเงินด้วย
ค่ะ และ
เป็นอะไรต่อ
เราจะมาตอบคอมเมนต์กันนะคะ
มีให้ตอบ
เพื่อนๆคนไหนที่เคยพักหอบ้างคะ
ปิดเสียง
ปิดเสียง
เพื่อนๆคนไหนเคยพักหอบ้างคะ
อืมอยู่หอค่ะตอนนี้มีแต่มาม่า
อยู่ห้อง
มาม่าเต็มหอเลยค่ะเอ้ยเต็มหอเต็มหอ
มีแต่ข้าวสารกับไข่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยครับ
ไม่มีตังค์มี
เอาเลขบัญชีมา
มีแต่มาม่าอยู่ห้องเอาไหมตังค์ไม่มี
เอาเลขบัญชีมา ว่าไป
พอไหมแค่นี้นะพอไหม
พอพอ
งูน่ะมีพอยังไหม
ก็คือถ้าเราจะทำกับข้าวกินนะคะก็ ทำได้ง่ายๆนะคะซื้อแค่ อะไรนะ
กระทะไฟฟ้า
เออกระทะไฟฟ้ามาอ้าวหลง
ทำอาหาร
ซื้อแต่กระทะไฟฟ้ามา หรืออาจจะมีบ้างแบบ เอออยากกินของอย่างนี้
ไข่ม้วน ถ้ากินไข่ม้วนต้องเตรียมอะไรบ้างอะ
ใช่แล้วก็ซื้อเครื่องมาทำเองก็ได้นะคะแบบกินตอนเช้าๆไปเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าวันดีคืนดีอยากกินเนื้อย่างทำไงอะ
ออกไปร้าน <laughs> ไม่มีกระทะไง
<laughs>
ไม่มีหรอกเนื้อย่างมีแต่เนื้อต้มต้มอย่างเดียว
เออ
สุกี้อะไรประมาณนี้
มีแต่กระทะ
ถ้าอยากกินสุกี้ล่ะ
ก็กระทะไฟฟ้า
ถ้ากินสุกี้ก็ ต้มเลย ต้มอย่างเดียว
ต้มเปื่อยหมดแล้ว
ต้มจนเปื่อย
ถ้า เราคิดจะกินอาหารพวกอีสานอีสานเราจะทำยังไงอะทีนี้
อะไรไปร้าน <laughs> หรือไม่ก็ทำกินเองก็ได้นะซื้อ ข้าวของเครื่องปรุงมาทำเองก็ได้นะคะคือประหยัดเงินไปอีก ประหยัดเงินไปอีกแบบหนึ่ง
ประหยัดเงิน
ใช่
โอ้ ชีวิตนี้
ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเลย
ไปอ่านเมนไหม
อ่านคอมเมนต์กันนะคะ
มีคอมเมนต์ให้อ่านไหม หมดแล้ว
คอมเมนต์ <laughs> คนน้อยซะเหลือเกิน
คอมเมนต์ไม่มี <laughs> ไม่มีคอมเมนต์เลย
ชีวิตเด็กหอแรกๆก็จะลำบากนิดหน่อย
ใช่ ตอนเข้ามาแรกๆก็ หมดเยอะนะ
<laughs> หมดเยอะมาก
ซื้อของเข้าหอนี่คือหมดเยอะเลยหมดเยอะจริงๆนะคะ หม้อต้มมาม่า
ก็กระทะไฟฟ้าไง หรือถ้าไม่อยากเอามาก็กาน้ำร้อน
ถ้าหอใครไม่มีตู้เย็นเราก็ต้องไปซื้อเองนะคะ
กาน้ำร้อน
<laughs> อันนี้
ไม่คือไม่เรามีตู้เย็นพกพาไงกระติกน้ำ
คือ
กระติกน้ำคือตู้เย็นพกพา
เอาไว้ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำกินเวลาเหนื่อยใช่ไหมเวลาหิวน้ำ
อืม
ใช่มันทำได้หลายอย่างนะคะแช่ของก็ได้
โอ้
มั้งได้อะ
ครีม
กินครีม
ครีม
พัดลม
ขาดไม่ได้
ครีมทาผิวครีมทาหน้า
ครีมทาผิว
อืม
ตาหน้าก็คือ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
เอาอะไร
อ่านเมนก่อน
เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี สามนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย